บางทีฝั่งบ้านยอมลุยไปเลยนะออกไปหน้าเขาเขียวประมาณ100 เมตร ไม่มีฝนสักเม็ดเลยครับกลับไปถึงบ้าน ขับรถไปบ้านมีแต่คนงงว่าไปลุยไปเล่นน้ำฝนที่ไหนมาไปเล่นน้ำที่ไหนมา เขาบอกใครจะไปเล่นน้ำกลับไปแบบงอมในตัวเปียกหมดเลยนะ ใช่เปียกอยู่คนเดียวเลยครับไม่มีใครเปียกเลยครับ ตกแค่ในสวนสัตว์เลยออกไปหน้าประตูฝนไม่ตก ห่างกันยังไม่ถึงกิโลเลยนะ ไม่ใช่กิโลเลยจากหน้าประตูห่างกันไม่ถึง100 เมตรเลยนะ ไม่สนุกครับไม่สนุกครับกลับไปก็อาบน้ำสระผม กลับไปก็อาบน้ำสระผมอัดยาเลยนะอัดยาเลย แล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้เลยแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ 6:30 ฝนก็ตกยาวเลยนะครับตกที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็ เมื่อวานกะจะประชุมกันซะหน่อยก็ แยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายบ้านใครบ้านมันนอนนะเมื่อวาน ไม่มีประชุมใดๆทั้งสิ้นครับ นอนกันฝนตก อิ่มนี่ยังไม่อิ่มเลยนะแป๊บนึงนะครับ อิ่มยังเด็กเด็กเด็กกำลังโตกินเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเดือนหน้างานวิ่งมันเดือนไหนนะครับพี่เจี๊ยบเดือนมีนาเหรอมกราคมกุมภามีนาเดือนหน้าใช่ไหมมีนาใช่ไหม เข้าใจคำว่าใช่ครับใช่ครับฝนตกไม่ทั่วฟ้าบ่อยมากนะแถวนี้ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแบบ ถ้าใครมาเที่ยว กรงนกใหญ่ใช่ไหมจุดกับฮิปโปกับกรงนกใหญ่ห่างกันประมาณ100 เมตรบางที ฮิปโปตกหนักมากเดินไปกรงนกใหญ่ฝนไม่ตกมันเป็นอย่างนี้จริงๆแถวเนี้ยไม่รู้ว่า <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะ งั้นผมแต่ก็ดีแล้วล่ะที่ผมลุยกลับไปนะเพราะว่าพอหลังจากนั้นมาก็ตกแรงยาวตกทั่วฟ้าเลยนะครับ <laughs> แล้วมันมืดด้วยนะครับมันมืดด้วยครับ แล้วก็ยามเขาจะปิดประตูอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่อยากอยู่นานนะเกรงใจยามนะครับ เขาก็จะเลทถึงแบบสัก 6:30 กว่าๆอะไรเงี้ยให้นักท่องเที่ยวออกให้พนักงานพยายามออกให้เร็วที่สุด ไปหาเด้งที่ไรเด้งหลับ อ๋อถ้าอยากไม่อยากเจอเด้งหลับเนี่ยเห็นไหมเวลาเนี้ย8 โมงเลย8 โมงถึงสัก 9:30 8 โมงถึง 9:30เนี่ยมีเวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ย10 โมงก็ได้ถ้า10 โมงมาตอนนี้อาจจะเห็นตอนนอนอยู่แต่นอนบนบกนะ แล้วก็บ่าย 2ถึงเย็นเลยนะครับได้เจอเด้งดอยนี่แน่นอนถ้ามาช่วง10 โมงถึงบ่าย 2อะหลับแน่นอนนะครับ confirm ว่าหลับ 100% นะครับ <laughs> ถ้านอกจากว่าดวงดีจริงๆนะ เชียงใหม่ตก 1,000 เมตร <laughs> โอ้โหพี่อันนี้มูลนับเลยเหรอพี่พึ่ง ตก 1,000 เมตรจริงปะเนี่ย โคตรตึงเลยครับนับเม็ดฝน ถ้ามาเวลานี้เลยนะ8 โมงเนี่ยก่อนมารอหน้าประตูเลยก่อนซื้อบัตรปุ๊บ ยิงตรงมาหาเด้งเลยได้เห็นตอนล้างบ่อ keeper ล้างบ่อได้ถ่ายรูปกับเด้ง ด้วยอะไรด้วยยืนบนกระมังด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะแต่ถ้าอยากแบบ ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ VVIP เย็นๆนะมาเย็นๆเลย อยู่6 โมงอะครับถ้ามาเสาร์อาทิตย์ผมอยู่6 โมงเนี้ย ได้เลยนะได้ภาพสวยๆแน่ไม่มีคนตอนเย็นสัก5 โมงไม่มีคนเงี้ย ผมถ่ายรูปสวยๆให้ได้นะครับถ่ายจากข้างในออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ยืนดูแบบไม่ต้องมีคน เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ เสาร์อาทิตย์ ประมาณนี้นะเวลาที่แบบ ที่แนะนำนะครับ เดี๋ยวถ้าใครว่างก็อยู่เช้ายันเย็นเลยนะครับ8 โมงถึง6 โมงเลยก็ได้ทุกอรรถรสแน่นอนนะครับ ไม่มีอิ่มแน่นอนนะครับกินได้ทั้งวัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันสัก5 โมงแล้วกัน โอเคครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นนี้เจอกัน5 โมง หมดแล้วด้วย ล้างจานอยู่นะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ